ทำตาผิดชีวิตเปลี่ยน สวัสดีครับ ผมหมอเจ นายแพทย์อนุชิต อดิโรจนานนท์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำดิอาร์ตคลินิกครับ คนไข้เคสนี้นะครับ ไปทำตามานะครับกับคลินิกหนึ่งเมื่อประมาณ สิบ เดือนก่อนนะครับ เดิมเนี่ยคนไข้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนไข้ที่มีชั้นตาเนี่ยที่หลบในเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าคิ้วเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ คิ้วสูง พื้นที่ใต้คิ้วค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้เนี่ยก็ได้ไปทำนะครับกับคลินิกแห่งหนึ่งครับก็รูปก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับจะเห็นว่าชั้นตาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ มีลักษณะขนตาปิ้น เยื่อบุตาปิ้น ตาเนี่ยเปิดได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตาปรือนะครับ แล้วก็มีหลับตาไม่สนิท ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดได้จากคนที่ทำชั้นตาที่ค่อนข้างสูงครับ ก็จะทำให้ตาคนไข้เนี่ยจากเดิมที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหรือตาปรืออยู่แล้วเนี่ย มันก็จะปรือมากขึ้นแบบนี้นะครับ เกิดโดนลมไม่มีลักษณะเคืองตา ตาแห้งบ่อยๆได้นะครับ หลังจากนั้นผ่านไปนะครับคนไข้เนี่ยก็มาพบผมนะครับ ถามว่าจะแก้ยังไงครับ เคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างยากและท้าทายทีเดียวก็คือเราต้องเข้าไปนะครับเลาะพังผืดนะครับ เข้าไปแก้กล้ามเนื้อตานะครับ เย็บกล้ามเนื้อตา ดึงกล้ามเนื้อตาเนี่ยให้มันกลับมาในตำแหน่งเดิมให้ตาดำที่โตมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดปล่อยให้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไปเรื่อยเนี่ยอาจจะมีปัญหาการมองเห็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแก้ตรงจุดนี้ก่อน จุดถัดมาคือการปรับชั้นตานะครับ ก็จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยหลังจากที่ตัดหนังตาไปแล้วค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้คิ้วเนี่ยตกลงมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำให้ชั้นตาสูงขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อนข้างยากแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องทำให้ตาดำเปิดโตขึ้นก่อนครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมแผนว่าจะต้องไปยกคิ้วคนไข้ต่อนะครับ เพื่อทำให้ชั้นตาเนี่ยมันเปิดโตมากขึ้นนะครับ ชั้นตาดูสวยงามมากขึ้น หลังจากทำไปประมาณสามอาทิตย์นะครับเคสนี้ก็กลับมาติดตามผลนะครับ ก็อย่างที่เห็นทางรูปนะครับ คนไข้ก็จะมีลักษณะของตาดำที่เปิดโตมากขึ้น หลังจากที่แก้กล้ามเนื้อตาไปนะครับ ชั้นตาอาจจะยังไม่สูงมากนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดทำสูงเนี่ยมันอาจไปชิดคิ้วจะทำให้ตาลักษณะมีตาดุได้นะครับ เลือกทำตานะครับก็อย่างที่ย้ำไปหลายๆคลิปครับว่าเกิดทำครั้งแรกแนะนำว่าให้เตรียมตัวและเลือกศัลยแพทย์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญนั้นๆมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเลือกผิดนะครับชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนได้นะครับ บางเคสเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครรับแก้นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับกดคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ